สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริง ที่หากไม่มีกล้องบันทึกไว้ ก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องเหล่านี้ตอนที่ 20 ซึ่งจะมีเรื่องราวไหนน่าสนใจบ้างเนี่ยเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ลูกแมวน้ำสีแดง เชื่อว่าหลายคนเพิ่งจะเคยเห็นแน่นอนนะครับกับลูกแมวน้ำขนสีแดงตัวนี้ ซึ่งมันถูกค้นพบอยู่ที่บริเวณเกาะทูเลนีในทะเลโอคอกของประเทศรัสเซียนะครับโดยผู้พบเห็นมันก็คือคุณวลาดิเมียร์นักชีววิทยาที่กำลังทัศนศึกษาอยู่บนเกาะ โดยมันยืนเด่นสง่างามอยู่ท่ามกลางอาณาเขตที่มีลูกแมวน้ำตัวอื่น ที่เป็นสีดำอาศัยอยู่เป็นฝูง ด้วยขนของมันนะครับที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสัตว์ตัวอื่น ที่มีขนสีแดง มีดวงตาสีฟ้า ครีบสีชมพูสะดุดตา โดยผู้เชี่ยวชาญกล่าวนะครับว่า โอกาสที่จะเกิดความผิดปกติทางพันธุกรรมเช่นนี้ มีแค่1 ใน 100,000 ตัวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม และมันก็ได้ถูกตั้งชื่อว่าเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่เพราะจากความน่ารักน่าชังที่แตกต่างจากหมู่เพื่อนๆนั่นเอง แต่สิ่งที่หลายคนยังกังวลอยู่ในตอนนี้ก็คือ ลูกแมวน้ำสีแดงตัวนี้นะครับมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธให้อยู่รวมกันในกลุ่มของเพื่อนๆ เนื่องจากลักษณะพิเศษของมันนั่นเอง โดยวลาดิเมียร์กล่าวว่า ถึงแม้ตอนนี้ลูกแมวน้ำสีแดงยังไม่มีทีท่าว่าจะถูกขับไล่ออกจากกลุ่มแมวน้ำตัวอื่น แต่มันก็เริ่มมีสัญญาณแล้วนะครับว่ามันเริ่มจะถูกเกลียดจากเพื่อนแมวน้ำแล้ว แถมยังเชื่อกันอีกนะครับว่าเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่มีสายตาที่ไม่ดีนัก และจากประสบการณ์ของเขาที่สังเกตพฤติกรรมแมวน้ำมาหลายปีคาดว่า โอกาสที่มันจะเจริญเติบโตจนสามารถผสมพันธุ์ได้นั้นมีน้อยมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางกลุ่มผู้เชี่ยวชาญก็คอยตามสอดส่องอยู่ตลอด ซึ่งหากเห็นว่าเมื่อไหร่ที่มันถูกปฏิเสธจากกลุ่ม พวกเขาก็จะเข้าไปช่วยเหลือมันและรับมันมาดูแลที่พิพิธภัณฑ์ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แปลกจริงๆนะฮะเนี่ย ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นแมวน้ำสีแดงเหมือนกัน แต่ก็น่าสงสารน้องเหมือนกันนะฮะที่โดนเพื่อนๆจะไม่คบเพราะว่าเด่นเกินไป เต่ากลายเป็นกระดูก และสำหรับเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าน่าเศร้ามากเลยทีเดียวครับ โดยเป็นเรื่องที่เกิดกับนักศึกษาจีนคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่านายหลินบูชิว นักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับที่เขาได้เดินทางออกจากหอพักในมณฑลหูเป่ยของจีน เพื่อกลับไปยังบ้านเกิดที่เมืองไถหยวน เมื่อวันที่ 22 มกราคมปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองฮะแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เมืองก็ได้ถูกสั่งล็อกดาวน์เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมายังหอพักของเขาได้ และทีแรกนะครับเขาเองคิดว่าคงกลับไม่เกิน 1 เดือนแน่นอน จึงปล่อยให้เต่าที่เขาเลี้ยงอยู่ริมระเบียง โดยทิ้งอาหารเอาไว้ให้มันเพียงพอในระยะเวลาไม่เกินกี่สัปดาห์ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ กว่าที่เขาจะกลับมา เวลาก็ผ่านไปปาไปถึง 8 เดือนเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ได้พบว่าเจ้าเต่าที่เขาเลี้ยงไว้ที่หอพักเนี่ยแห้งตายเหลือแต่โครงกระดูกเพราะไม่มีคนดูแล โดยเขากล่าวนะครับว่าเขาวางแผนไว้ว่าจะไปแค่เดือนเดียว ดังนั้นเขาเลยทิ้งอาหารกับน้ำไว้ให้มัน เพียงพอในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ แต่ใครจะไปรู้นะครับว่าจะเกิดโรคระบาดขึ้น จนกลับมาดูแลเต่าไม่ได้ และสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าเต่าก็แห้งตายเหลือแต่โครงกระดูกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ซึ่งจากนี้เนี่ยเขากล่าวว่าเขาจะไม่เลี้ยงสัตว์อื่นอีกแล้วในขณะที่กำลังเรียนอยู่ และเขาก็ได้เก็บซากกระดูกเต่าของเขาไว้บนชั้นหนังสือ และหาตู้กระจกมาตั้งโชว์ไว้ดูต่างหน้าเวลาเขาคิดถึงมัน เผารถทิ้ง นี่คือชายหนุ่มที่มีชื่อว่ามิเคล ลิติวิน ยูทูบเบอร์ชาวรัสเซียนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังตกเป็นกระแสข่าวในบ้านเกิดของเขา เมื่อเขาเพิ่งซื้อรถยนต์หรู Mercedes-Benz AMG G63 นะครับ ในราคา 13 ล้านเหรียญรูเบิลรัสเซีย หรือประมาณ 5 ล้านกว่าบาท มาในเดือนธันวาคมปี 2019 แต่เขากลับต้องเจอปัญหาซ้ำซากนะครับ ก็คือรถคันนี้เนี่ยมันมีปัญหาว่างั้น เขาก็เลยต้องเอารถเข้าศูนย์บริการเป็นว่าเล่นเลยแหละ ทั้งที่เขาขี่ไปเพียงแค่ 15,000 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งจากตามรายงานท้องถิ่นนะครับบอกว่าหนุ่มเจ้าของรถต้องนำรถเข้าศูนย์ถึง 4 ครั้ง ตลอดช่วงเวลา 10 เดือนที่ผ่านมา และทางศูนย์รถเองนะครับก็ไม่ให้การดูแลเท่าที่ควร อีกทั้งปัญหาก็ตามมาอย่างมากมาย ก็ไม่ได้รับการแก้ไขเมื่อส่งรถคืนกลับมา และมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับชายหนุ่มคนนี้อ้างว่าทางศูนย์ปฏิเสธที่จะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด เขาจึงนำรถไปซ่อมที่อู่ของเพื่อนแทน และได้พบว่าทางตัวแทนจำหน่ายนะฮะไม่ได้ใช้อะไหล่ชิ้นส่วนแท้จากศูนย์ และด้วยความน่าเบื่อหน่ายถึงขั้นขีดสุด เขาจึงตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือการจุดไฟเผารถซะเลย ซึ่งจากในคลิปนี้นะครับมีผู้เข้าชมมากกว่า 16 ล้านวิวกันเลยทีเดียว โดยเขาได้ขับรถไปกลางทุ่งหญ้า ก่อนใช้น้ำมันราดไปทั้งคันแล้วจุดไฟเผา ขณะที่ตัวเองก็กำลังเพลิดเพลินกับการกินไส้กรอก ทิ้งรถที่ไหม้ดำเป็นตอตะโกเป็นฉากหลัง แล้วส่ายหัวแบบเซ็งๆ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปขับรถคันเก่า โดยมีชายอื่นๆ มาช่วยเข็นออกไปจากพื้นที่ เรียกได้ว่าหากไม่มีกล้องบันทึกไว้เนี่ยก็คงไม่มีใครเชื่อว่าเขาทำจริงนะฮะ ช่วยวาฬติดซากอวน เชื่อเลยนะครับว่าในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว บางครั้งการกระทำที่เชื่อว่าถูกต้องแล้วเนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ที่เจ็บปวดตามมานะครับและในเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเกิดขึ้นกับหนุ่มพลเมืองดีชาวออสเตรเลียคนหนึ่ง ที่ระบุเพียงชื่อแดงโก้โดยเขาถูกโดรนที่บินสำรวจอยู่นอกชายฝั่งของรัฐควีนแลนด์นะครับได้จับภาพไว้ได้ขณะที่เขากำลังสังเกตเห็นสัตว์ขนาดใหญ่กำลังว่ายน้ำด้วยท่าทีดิ้นรนเอาตัวรอด และเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วนะครับเขาจึงตัดสินใจขับเรือส่วนตัวออกไปทันทีก่อนที่จะกระโดดลงทะเลและว่ายน้ำไปช่วยเหลือสัตว์ตัวนั้น และสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นนะครับก็คือวาฬที่ติดตะข่ายดักฉลาม และที่คิดได้ในตอนนั้นก็คือ เขาต้องรีบช่วยเหลือมัน และก่อนที่ชายหนุ่มจะตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยเหลือมันนะครับเขาก็ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ประมงแล้ว แต่เขาคิดว่าหากรอเจ้าหน้าที่มาเนี่ยมันอาจจะตายได้และอาจจะช้าเกินไป ซึ่งวาฬตัวดังกล่าวนะครับคาดว่าจะเป็นวาฬหลังค่อมนะที่ถูกตาข่ายพันร่างอย่างแน่นหนาและแน่นอนนะครับว่าการที่จะลงไปช่วยแก้มัดมันนั้นต้องเป็นไปด้วยความยากลำบากแน่ๆแต่ก็โชคดีนะครับที่เขาพอจะมีประสบการณ์การดำน้ำมาบ้างจึงสามารถช่วยเหลือมันได้สำเร็จแต่น่าเสียดายมากเลยฮะหลายคนมองว่าเขาเป็นฮีโร่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แต่การกระทำในครั้งนี้นะครับกลับเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับคุณผู้ชมเนื่องจากในรัฐควีนแลนด์นะครับมีบทลงโทษผู้เข้าใกล้ตาข่ายดักฉลามหรือเข้าใกล้วาฬมากเกินไปในรัศมี 20 เมตรซึ่งอาจจะทำให้เขาต้องจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเงินสูงถึง 46,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียและทางกรมประมงของรัฐควีนแลนด์นะครับก็กำลังตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยังไม่มีความชัดเจนว่าพ่อหนุ่มพลเมืองดีคนนี้จะถูกลงโทษหรือไม่ขณะที่เริ่มมีผู้ระดมเงินทุนนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือหนุ่มคนนี้ในการจ่ายค่าปรับแล้วซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการประมงของรัฐควีนแลนด์นะครับก็ออกโรงเตือนว่าเราควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่าที่เราจะเข้าไปยุ่งเรื่องแบบนี้นะฮะ ซาลาแมนเดอร์จอมขี้เกียจ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับตัวสล็อตนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ขึ้นชื่อว่ามีการเคลื่อนไหวอันเชื่องช้ามากที่สุดในโลกเจ้าของสมญานามว่าการใช้ชีวิตอย่าง slow life แต่จากผลงานวิจัยชิ้นล่าสุดนะครับเห็นทีว่าเจ้าสล็อตเนี่ยอาจจะต้องพบเจอกับคู่แข่งตัวใหม่ซะแล้วล่ะฮะโดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยในประเทศฮังการีนะครับได้ค้นพบซาลาแมนเดอร์ตาบอดหรือโอมที่อาศัยอยู่ในถ้ำของประเทศบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาซึ่งแทบจะไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลยตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีและมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ขยับเขยื้อนจากจุดเดิมเลยอยู่นานถึง 7 ปีหรือ 2,569 วันซึ่งจากรายงานวิจัยนะครับระบุว่าซาลาแมนเดอร์แต่ละตัวนั้นจะอยู่ในที่โล่งบางตัวก็จะอยู่ใกล้กันแต่ไม่มีพฤติกรรมการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีสัตว์นักล่าตัวอื่นอยู่ในพื้นที่จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซ่อนตัวและจากการติดตามพฤติกรรมของพวกมันมาหลายปีแล้วนะครับพบว่าเหล่าบรรดาซาลาแมนเดอร์ที่เคยถูกจับมาทำเครื่องหมายเมื่อหลายปีก่อนได้เคลื่อนที่ไปจากจุดเดิมไม่ถึง10 เมตรและมีเพียง10ตัวที่เคลื่อนที่ไปเกิน10 เมตรอีกทั้งมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่นิ่งไม่ขยับเขยื้อนไปไหนราวกับว่ามันถูกแช่แข็งเอาไว้นานถึง7 ปีทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะครับและก็ไม่ได้อยู่ในช่วงจำศีลแต่อย่างใดซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยพวกมันมีอายุยืนยาวได้ถึง100 ปีเนื่องจากพวกมันอยู่ในถ้ำที่มืดมิดไม่มีสัตว์นักล่ามารบกวนรวมไปถึงยังสามารถอดอาหารได้นานหลายปีแต่สิ่งเดียวที่จะบังคับพวกมันให้เคลื่อนไหวไปจากจุดอื่นที่เคยอยู่ก็คือการหาคู่ผสมพันธุ์ซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวทุกๆ12 ปีเท่านั้นนะครับและถึงแม้ว่าพวกมันจะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแต่การติดตามศึกษาสัตว์ประเภทนี้นะครับก็มีความสำคัญมากๆซึ่งเราไม่สามารถหาเหตุผลที่แน่ชัดถึงประโยชน์ที่พวกมันอยู่นิ่งๆหรือแม้แต่ความเสี่ยงที่พวกมันเคลื่อนที่ไปในพื้นที่ขนาดใหญ่ของการวิจัยในครั้งนี้ได้เลยโดยเฉพาะเมื่อพวกมันไม่ต้องเจอกับสัตว์นักล่าหรือสัตว์คู่แข่งตัวอื่นๆแต่เราก็ทำได้เพียงคาดเดานะครับว่าสัตว์เหล่านี้ สามารถมีชีวิตอยู่ได้ แม้จะมีอาหารปริมาณน้อย จนส่งผลให้สัตว์พวกนี้นะครับมีความอดทนต่อการอดอาหาร และเพศเมียเนี่ยจะสืบพันธุ์ครั้งเดียวทุกๆ 12 ปี และการที่จะมีชีวิตอยู่ใน1ศตวรรษนั้น ต้องจำกัดการเคลื่อนไหว เพื่อให้ใช้พลังงานให้น้อยที่สุด เรียกได้ว่านี่แหละครับ คือสัตว์ที่ใช้ชีวิตแบบ slow life ของจริงฮะ แคมเปญสุดหวาดเสียว นี่คือคลิปวิดีโอแคมเปญที่น่าหวาดเสียวของ LG นะครับที่ทำขึ้นเพื่อโปรโมทมอนิเตอร์ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า LG IPS Monitor โดยทีมงานของ LG นะครับก็ได้ติดตั้ง IPS Monitor จอมอนิเตอร์ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับสุดยอดเทคโนโลยีที่ให้ภาพสมจริง ที่ติดตั้งไว้ตรงตำแหน่งพื้นลิฟต์ในสำนักงานแห่งหนึ่งนะครับพร้อมกับติดตั้งกล้องสอดแนมเพื่อดูปฏิกิริยาของเหยื่อ เมื่อมีผู้คนเข้ามาใช้ลิฟต์ฮะและกดเลือกชั้นไปแล้วเนี่ยระบบไฟของลิฟต์ก็จะแสดงอาการเหมือนกับว่าลิฟต์กำลังมีปัญหา จากนั้นไม่นานพื้นที่ยืนอยู่นะครับก็จะทำให้ดูเหมือนหลุดลงไปด้านล่าง ด้วยเทคโนโลยีที่ถูกเซตขึ้นมานั่นเอง และถ่ายทอดความสมจริงผ่าน LG IPS Monitor ตัวนี้แหละครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นใครเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยก็คงจะมีอาการแบบนี้กันทั้งนั้นแน่นอนครับคุณผู้ชม เป็นผมนี่เยี่ยวแตกตรงนั้นเลย กลัวพริตตี้ หลายคนเคยดูมวยแน่นอนนะครับ และหลายคนก็ต้องไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสนามมวยแน่นอนเช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะชอบเห็นนะครับว่าเมื่อมวยจบลงก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชนะ และก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้แพ้ ซึ่งผู้ชนะเนี่ยก็จะได้มีการถ่ายรูปมอบเข็มขัดโน่นนี่นั่น โดยมีพริตตี้ยืนประกบข้างอย่างภาคภูมิใจ แต่เหตุการณ์นี้นะครับกลับไม่เป็นอย่างที่คิดสิครับคุณผู้ชม เมื่อนักมวยคนนี้เนี่ยเขาเองก็เป็นผู้ชนะในครั้งนี้ ซึ่งตามกติกาแล้วต้องไปยืนให้เขาถ่ายรูปสักหน่อย โดยพริตตี้คนนี้เนี่ยก็เลยเรียกเขามาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาคุณมา แต่ทันใดนั้นนะครับนักมวยผู้ชนะเนี่ยกลับแสดงอาการออกมาแปลกๆใส่พริตตี้คนนี้ เหมือนกับว่าเขากำลังกลัวเธออย่างบ้าคลั่งยังไงอย่างนั้น ถึงกับต้องวิ่งหนีเลยทีเดียว อย่างกับเห็นหน้าพริตตี้คนนี้นะครับเป็นตัวประหลาดหรือเป็นตัวอะไรสักอย่าง ซึ่งงานนี้นะฮะทำเอาคนทั้งสนามต่างมึนงงและฮาไปตามๆกันว่านักมวยคนนี้เนี่ยกลัวพริตตี้คนนี้ทำไม แต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็โดนจับมาถ่ายรูปคู่กับพริตตี้อยู่ดี แต่ดูเขาทำท่าสิครับคุณผู้ชมแม่เหมือนกับโดนบังคับมาถ่ายเลยนะครับนั่นน่ะ พยายามไปหาคำตอบกันมาหน่อยนะครับว่าทำไมนักมวยคนนี้ถึงได้กลัวพริตตี้สาวคนนี้ได้ถึงขนาดนี้กันแน่นะ วิ่งข้ามรั้ว อย่างที่เรารู้กันนะฮะของกีฬาวิ่งข้ามรั้วก็คือ เราห้ามวิ่งไปชนรั้ว จนล้มลงไปนอนกองกับพื้นแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ดีแน่นอน และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับ Infinis Tucker นักวิ่งหนุ่มสังกัดทีมมหาวิทยาลัยเท็กซัสที่ได้กลายเป็นคนดังในโลกอินเทอร์เน็ตเพียงชั่วข้ามคืนครับ หลังจากที่เขาเนี่ยโชว์ลีลาการพุ่งหลาว หรือพุ่งตัวเข้าเส้นชัยในท่าซุปเปอร์แมนครับ ในการแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรชาย โดยขณะที่ทักเกอร์วิ่งเบียดกับโรเบิร์ตอยู่ดีๆ ที่ดูเหมือนกับว่าสูสีกันเหลือเกิน ต่างคนต่างตั้งหน้าเข้าเส้นชัยกันสุดตัว แต่สุดท้ายก่อนจะเข้าเส้นชัยเพียงแค่นิดเดียว ทักเกอร์นะครับก็ได้ตัดสินใจพุ่งตัวกระโดดเข้าเส้นชัยในท่าซูเปอร์แมน ซึ่งทำให้เขาเนี่ยผ่านเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกจนได้ คว้าแชมป์ไปครอบครองแบบดื้อๆซะงั้น เรียกได้ว่าดูทีไรก็ฮาทุกทีนะครับคลิปนี้ทำไปได้ ไม่รู้คอหักหรือเปล่านะครับนั่นอ่ะ ส่งรถพยาบาลมาด่วนเลย